สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่วันสิพาพี่น้องมาเบิ่งเศรษฐกิจพอเพียงของแม่วันเนาะค่ะ เบิ่งค่ะมีการเลี้ยงไก่บ้าน มาเบิ่งไก่กินอาหารนำกันเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องไก่ ไก่เฮาก็เอามาเลี้ยง ไว้ทง หน้าน้ำตาเหลิมนี่แหละค่ะเพราะว่าอัน มุมนี้มันก็เป็นมุมตะกีบมุมนี่มันหกมันมีแต่ป่าหญ้า อันนี้ก็คือหนองน้ำ สระน้ำของแม่วันนะคะตอนนี้ก็เฮาก็ลงปลานิ่นกัน ลงทุกปลานะคะขอให้ มีมากอะลงพอได้กิน แบบเศรษฐกิจพอเพียงเฮา นี่ค่ะพี่น้อง มึงค่ะบรรยากาศ บรรยากาศน้ำทงน้ำทากะดีค่ะพี่น้อง โซนพุ่นกับเป็นโซนคอกงัว อยู่สวนเฮาก็มีหลายอย่างค่ะมีบักม่วง บักเขียบ เฮาก็ปลูกเป็น แนวเป็นแถวพันธุ์บักบัก เขียบเนี่ยเฮาได้เป็นหน่วยแล้วค่ะพี่น้อง ก็หัวแต่เอามาปลูกได้ ได้สามปีนี่นะจ๊ะ เมืองไกลค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องมื้อนี้บ่ฮ้อน ก็ร่มเย็นสบาย โซนนั้นเฮาก็ปลูกกอไผ่เนาะค่ะ ปลูกกอไผ่ไว้ ฝนตกฝนลงเฮาก็ได้กิน นี่ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งโซนอาหารการกินเฮานะจ๊ะ เฮาก็ใส่มุ้งเขียวนี่ล่ะจะล้อมไว้ ล้อมบ่ให้ไก่มันออก นี่ค่ะ
ดูไก่ท่านในเขาตัวนึงเนี่ยกินยาน้ำมู
นี่ค่ะโซนนี้ก็เป็นโซนเฮาปลูก เฮาก็ปลูกบักเขียบไว้ซื้อบักเขียบมาสามสิบต้นเนาะค่ะมาปลูก พันได้เป็นหน่วยดอกค่ะ ก็คาดว่าปีหน้าจะสิได้กิน อันนี้กระทกโลกค่ะนี่กระทกโลก นี่ค่ะ ต้นกระทกโลกของเฮาก็มีเฮาก็ปลูกขึ้นมาน้ำต้นบักม่วงกันนะจ๊ะขึ้นไปน้ำต้นบักม่วงตอนนี้กระทกโลกเฮานี่กำลังสุก กำลังได้กินค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเพิ่นหล่นลงมา นี่ค่ะพี่น้อง เป็นเซเว่นน้อยๆของแม่วันเองเนาะค่ะเซเว่นมีหยังได้กินหมดค่ะพี่น้องจังซี่เฮาก็ปลูกพริกเสริม นี่ค่ะ ปลูกบักพริกอยู่ใต้ต้น บักเขียบ กับบักพร้าว อันนี้ก็บักพร้าวน้ำหอม ค่ะ มึงค่ะบรรยากาศพี่น้องเย็นสบาย อันนี้เป็นเชี่ยกระทกโลกนะจ๊ะเฮากับปลูกใส่กับต้นมะม่วงแล้วมันก็ขึ้นไป นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องมักบ่มักบรรยากาศแบบนี้บ่น้อ สำหรับคลิปนี้แม่วันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ